ผู้ใหญ่หาผ้าใหม่ ให้สะใภ้ใช้คล้องคอ ใฝ่ใจเอาใส่ห่อ มิหลงใหลใครขอดู ใคร ใคร
จะ
จะใครลงเรือใบ ดูน้ำใสและปลาบู
สี่
สิ่งใดอยู่ในตู้มิใช่อยู่ใต้ตั่งเตียง บ้าใบ้ถือใยบัว หูตามัว มาใกล้เคียง
เล่า
เล่าท่องอย่าละเลี่ยง20 ม้วนจำจงดี
เย
ตบมือให้หน่อยค่ะ
้ เตะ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 เก่งจังเล
เย้
ย